คืออยากจะทำให้ครอบครัวดีขึ้นสุขสบายมากขึ้นก็เลยผลักดันตัวเองเป็นนักกีฬาเต็มตัวค่ะ
สวัสดีครับ คนต้นแบบกีฬาสร้างแรงบันดาลใจในวันนี้ครับ จะพาคุณผู้ชมไปพบกับนักสนุกเกอร์สาวชาวไทย ซึ่งสามารถสร้างประวัติศาสตร์ เป็นนักสนุกเกอร์หญิงเบอร์หนึ่งของโลกได้ นั่นก็คือมิ้งค์สระบุรี หรือว่าเมจิกมิ้งสาวน้อยวัยเพียง 24 ปีครับ ที่สามารถสร้างความสั่นสะเทือนในระดับโลกได้
เป็นตัวแทนเยาวชนทีมชาติค่ะไปแข่งต่างประเทศครั้งแรกแล้วก็ตอนนั้นไม่ได้คาดหวังว่าแบบจะทำผลงานออกมาได้ดีสักเท่าไหร่แต่ว่าผลงานออกมาได้เกินคาดมากๆก็คือไปคว้ารองแชมป์เยาวชนโลกรุ่นอายุไม่เกิน 21 ปีค่ะก็เป็นจุดเริ่มต้นที่สนุกกับมันแล้วก็อยากลองกับกีฬานี้มากขึ้น ก็คือคุณแม่ทำงานอยู่ที่โต๊ะสนุกเกอร์ค่ะหลังจากที่เลิกเรียนก็ได้ไปรอคุณแม่เลิกงานคือไปทำการบ้านไปเล่นอยู่ที่โต๊ะสนุกเกอร์แล้วก็มีผู้ใหญ่เห็นแววก็เลยอยากให้ลองมาฝึกเล่นดูแล้วก็เลยได้ลองฝึกตั้งแต่ตอนนั้นเคยลองเล่นแบดมินตันค่ะก็ชอบค่ะแต่ว่าณตอนนั้นคือคุณพ่ออยากให้มาทางสนุกเกอร์มากกว่าค่ะ
ผมมองว่าสนุกเกอร์เป็นกีฬาที่สามารถสร้างรายได้เขาได้ ก็เลยให้เขาหันมาเล่นสนุกเกอร์ นักสนุกเกอร์ผู้หญิงเนี่ยมีค่อนข้างน้อย ถ้าน้องเนี่ยได้เล่น หรือว่า ได้ฝึกมีโอกาสที่จะติดทีมชาติได้ ก็เลย ลองให้น้องเล่นดูนะครับน้องช่วงแรกๆน้องก็อาจจะไม่สนใจเท่าไหร่ พอเริ่มมีการแข่งขัน พอมีการได้เงินรางวัลน้องเริ่มชอบ
ตอนที่เริ่มเล่นครั้งแรกน่าจะประมาณ 10 ขวบค่ะเริ่มเล่นกีฬาจริงจังน่าจะตอนช่วงหลังจากจบม.3 ค่ะก็คือจบมัธยมต้น ตอนนั้นก็คือจะอยู่ช่วงระหว่างที่จะเรียนมัธยมปลายต่อหรือว่าจะ drop เรียนเพื่อที่จะมาฝึกซ้อมเต็มตัวค่ะ แล้วจังหวะคือลองไปสอบแล้วไม่ติดคุณพ่อก็เลยแนะนำว่าให้มาลองฝึกซ้อมสนุกเกอร์เต็มตัวสักปีหนึ่งไหมถ้าไม่ดีก็คือ ให้กลับไปเรียนแต่ว่าในระหว่าง1ปีนั้นก็คือได้มีโอกาสเป็นตัวแทนเยาวชนทีมชาติไทยก็เลยได้เล่นสนุกเกอร์มาตลอดเลยค่ะ
และจุดนั้นก็เป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้น้อง ได้มาเล่น สนุกเกอร์เต็มตัวนะครับก็หลังจากนั้นเมื่อ พอ เข้ามาซ้อมอยู่ได้รับการอนุเคราะห์จากคุณพ่อบิ๊กสระบุรีนะครับคุณบิ๊กสระบุรีนะครับเป็นผู้ฝึกสอนอยู่ นะครับก็ทำให้น้องมี basic ต่างๆแล้วก็หลังจากนั้นก็ไปฝึกซ้อมอยู่กับโค้ชโหน่งนะครับโค้ชโหน่งสระบุรีนะครับอยู่ระยะเวลา 2-3 ปีแล้วก็ไปฝึกซ้อมกับอาจารย์หยิกสำโรงด้วยนะครับที่ศรีราชานะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็ได้เข้าสังกัดของ High End Snooker Club ซึ่งเป็นสปอนเซอร์หลักของน้องณปัจจุบันนี้นะครับ
ที่สนใจกีฬาสนุกเกอร์เพราะว่าคุณพ่อก็คือเป็นจุดเริ่มต้นแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้ด้วยค่ะแล้วก็ตอนแรกๆก็ด้วยความเป็นเด็กก็ยังไม่ได้ชอบมากเท่าไหร่ค่ะก็แค่แบบลองทำตามที่ผู้ใหญ่เขาแบบแนะนำดูแต่ว่าพอได้ ฝึกซ้อมจริงจังได้เริ่มแข่งขันจริงจังก็เริ่มรู้สึกชอบแล้วก็รักกีฬานี้เพราะว่าเหมือนเป็นสังคมอีกสังคมนึงแล้วก็เปิดโลกกว้างให้หนูแล้วก็ได้ผจญภัยเวลาไปต่างประเทศอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะ แรงผลักดันแล้วก็แรงบันดาลใจของหนูโดยส่วนใหญ่จะเป็นทางครอบครัวค่ะ คืออยากจะทำให้ครอบครัวดีขึ้นอยากจะทำให้ครอบครัวมั่นคงและสุขสบายมากขึ้นก็เลยผลักดันตัวเองเป็นนักกีฬาเต็มตัวค่ะ ต้องมีความรับผิดชอบในการฝึกซ้อมในรับผิดชอบในชีวิตประจำวันของตัวเองมากขึ้นแล้วก็เรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตด้วยตัวเองมากขึ้นค่ะช่วงที่ฝึกซ้อมหนักๆแล้วก็ทำผลงานออกมาได้ไม่ดีเท่าที่ควรค่ะก็อาจจะมีความรู้สึกที่แบบ เหนื่อยบ้างอะไรบ้างค่ะเวลาเหนื่อยท้อก็คุยกับทางครอบครัวบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อที่จะ ให้เขาให้กำลังใจเราแล้วก็ support เราบ้างค่ะแล้วก็พยายามมองถึงอนาคตค่ะว่าแบบสิ่งที่เราทำอยู่ตรงนี้เพื่อให้ครอบครัวดีขึ้นอยากจะทำให้ครอบครัวมั่นคง
เขาตั้งใจมากและเขามองว่ามันสามารถหารายได้ได้แล้วก็ทำให้ครอบครัวดีขึ้นซึ่งเขาพูดมาตลอดว่า ถ้าเขาสามารถทำอะไรให้ครอบครัวดีขึ้นเขาจะพยายามเต็มที่
ค่ะก็การแข่งขันครั้งแรกในแมตช์สนุกเกอร์ของหนูนะคะ เริ่มต้นตั้งแต่อายุ 11 ขวบค่ะ ก็เป็นการแข่งขันรายการดิวิชั่น 2 ในประเทศไทยค่ะ ผลการแข่งขันก็คือแพ้ค่ะ แต่ว่าณความรู้สึกตอนนั้นก็คือตื่นเต้นมากๆที่ได้ลงแข่งขันครั้งแรก แล้วก็เหมือนไปหาประสบการณ์ค่ะ แมตช์ที่ทำให้ทุกคนรู้จักหนูนะคะ น่าจะเป็นรายการเยาวชนโลกสมัครเล่นตอนปี 2016 ค่ะ ตอนนั้นเป็นรายการ IBSF ตอนนั้นหนูอายุ 16 ปีค่ะ ก็สามารถคว้าแชมป์ได้ครั้งแรกของหนูด้วยค่ะ ก็คู่ต่อสู้ตอนนั้นเป็นคนไทยด้วยกันค่ะ ใบพัดศรีราชา ซึ่งเป็นคู่ชิงตั้งแต่ปีก่อนหน้านั้นด้วย แล้วก็มาปี 2016 อะค่ะ ก็คือชิงมาเจอกันอีกรอบหนึ่งในรอบชิงอะค่ะ ก็มีความกดดันด้วย เป็นเพื่อนกันด้วยค่ะ โตมาด้วยกันฝึกซ้อมด้วยกัน เหมือนเราได้ปลดล็อกในเรื่องของแชมป์ด้วยค่ะ ตอนที่ได้แชมป์ก็คือดีใจมากๆ ร้องไห้ร้องไห้เลย
เขาเป็นคนที่มีพรสวรรค์ และมีใจรักในการเล่นกีฬาสนุกเกอร์เป็นอย่างสูง แล้วก็มีความตั้งใจในการฝึกซ้อมมีความอดทนนะครับ ตอนนี้เนี่ยมิ้งก็พัฒนาทั้งฝีมือนะครับ แล้วก็อุปนิสัย ความขยันขันแข็งรวมทั้งภาษาอังกฤษตอนนี้ถือว่าน้องมิ้งก็ถือว่าเป็นคนที่เก่งมาก
ค่ะก็ก่อนที่จะขึ้นมือหนึ่งของโลกนะคะ หนูก็ได้อยู่อันดับ 3 ของโลกค่ะ แล้วก็ได้ไปแข่งรายการเบลเยียมโอเพนค่ะ เป็นรายการเก็บคะแนนสะสมของผู้หญิง ตอนนั้นได้คว้าแชมป์ค่ะ ก็เลยได้ขึ้นเป็นมือ 2 ของโลกค่ะ หลังจากนั้นก็คือจะมีการเดินทางไปแข่งขันที่ประเทศออสเตรเลียค่ะ รายการเอเชียแปซิฟิกค่ะ ก็มีการเช็คตารางคะแนนค่ะ ว่าถ้าหนูเข้าประมาณรอบ 8 คนนะคะคะแนนน่าจะขึ้นไปเป็นมือหนึ่งของโลกได้ค่ะ อีกหนึ่งรายการที่หนูได้เดินทางไปแข่งที่ประเทศอเมริกานะคะ เป็นรายการ US Open ค่ะ ซึ่งตอนนั้นคะแนนเรียลไทม์ของหนูอยู่อันดับ 2 ของโลกค่ะ หนูจะต้องคว้าแชมป์เพื่อที่จะกลับมาเป็นมือหนึ่งของโลกอีกครั้งค่ะ แต่ว่ารายการนั้นก็สามารถทำผลงานแบบประสบความสำเร็จได้ ก็กลับมาเป็นมือหนึ่งของโลกได้ แล้วก็คว้าแชมป์ได้ค่ะ
ความสำเร็จมันอยู่แค่เอื้อมครับ ขอให้คุณมีความตั้งใจ แล้วก็เหมือนอย่างน้องมิ้งที่เป็นหนึ่งในความเพียรหนึ่งในความอดทนหนึ่งในความมุ่งมั่นหนึ่งในความฝันของเขา แต่แต่ละคนต้องทำได้ไงทำได้ไงต้องทำด้วยตัวเองครับ ผมได้แค่แนะแนวทาง เพราะผมก็เป็นหนึ่งในสปีชีส์ที่ว่าทำงานหนัก จากวันนั้นถึงวันนี้ 40 กว่าปี ผมก็ยังซ้อมหนักอยู่ แต่เราซ้อมเพื่ออะไร เพราะเราอยากจะได้ไปถึงฝันนะฮะ แต่ผมเชื่อว่าถ้าใครเนี่ยคนเก่งมีเยอะครับ มีเยอะ แต่ความเพียรกับความอดทนของแต่ละคนเนี่ยมีไม่เท่ากัน มีฝีมือเยอะครับ แต่ว่าความเพียรความอดทนที่ต้องจากบ้านเกิดเมืองนอนไปใช่ไหมคุณ ต้องไปสานฝันเนี่ย ตรงเนี้ยพวกคุณพร้อมหรือยังนะครับผม
เคยตั้งเป้าหมายสูงสุดของหนูก็คือการเป็นแชมป์โลกค่ะ การขึ้นมือหนึ่งของโลก การได้เข้าไปเล่นกับผู้ชายในเมนทัวร์ค่ะ ก็ตอนนี้ได้ทั้ง 3 อย่างแล้ว ก็พยายามที่จะหาเป้าหมายต่อไปเพื่อที่จะสร้างผลงานให้กับตัวเองตลอด
ผมโชคดีที่ น้องมิ้งเนี่ยเป็นเด็กที่แบบ เชื่อฟังนะครับแล้วก็ทำอะไรเขาตั้งใจทำจริงๆนะครับแล้วก็ที่ทำให้เขาประสบความสำเร็จได้ในวันนี้เนี่ยผมว่าหนึ่งความตั้งใจของเขาความอดทนอะไรต่างๆเนี่ย มากครับก็ภูมิใจเขามากครับ
ถ้าหลายๆคนมองก็ต้องมองว่ากีฬาสนุกเกอร์เป็นกีฬาสำหรับผู้ชายนะคะ แต่ในมุมมองของหนูเนี่ยกีฬาสนุกเกอร์ก็คือ ได้ทุกเพศทุกวัยค่ะ ไม่ว่าจะแบบเด็กแค่ไหนเราก็สามารถที่จะแบบฝึกซ้อมเพื่อที่จะพัฒนาต่อไปได้ แล้วก็ผู้หญิงก็สามารถชนะผู้ชายได้ แล้วก็ความเป็นผู้หญิงกับความเป็นผู้ชายเนี่ยมันจะมีความต่างในเรื่องของร่างกายค่ะสรีระการ กล้ามเนื้อของผู้ชายเนี่ยเขาจะมีความแข็งแรงมากกว่าผู้หญิงค่ะ แต่ว่าหนูคิดว่าผู้หญิงก็สามารถชนะผู้ชายได้ อาจจะดูเหมือนยากค่ะ แต่ว่ามีความเป็นไปได้ค่ะ ก็อยากจะให้ทุกคนนะคะ เปลี่ยนมุมมองในการมองกีฬาสนุกเกอร์นะคะ ให้เป็นกีฬามากขึ้นค่ะ เพราะว่า ตอนนี้นะคะ กีฬาสนุกเกอร์ก็ได้เปิดกว้างมากขึ้น เป็นกีฬาเป็นอาชีพมากขึ้นค่ะ สามารถสร้างรายได้ให้กับครอบครัวได้ แล้วก็สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศได้ด้วยค่ะ
ความตั้งใจที่น้องมิ้งมีอยู่ตั้งแต่อดีตจนปัจจุบันนี้เนี่ยต้องพยายามทำให้ได้ดีอยู่ตลอดเพราะอย่าลืมว่าการเล่นกีฬาสนุกเกอร์ก็เหมือนเป็นอาชีพหนึ่งของน้องมิ้งอยู่แล้วก็ขอให้รู้ว่าในการฝึกซ้อมของน้องมิ้งนี้เนี่ยแต่ละวันต้องมี 6-8 ชั่วโมงต่อวันนะครับอย่าไปท้อถ้าทำได้อย่างนี้ผมถือว่าในอีก10 ปี 20 ปีข้างหน้านี้เนี่ยน้องมิ้งก็จะได้เดินในทางนี้ อย่างเข้มแข็งแล้วก็จะคว้าแชมป์อื่นๆต่อไปอย่าลืมว่าในการแข่งระดับโลกแล้วนะครับก็เป็นสิ่งสำคัญในระดับหนึ่งและในอนาคตนี้เนี่ยซีเกมเอเชียนเกมแล้วก็เอเชียนอินดอร์เกมต่อไปจะมีการบรรจุสนุกเข้าไปอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะก็ก่อนจะไปแข่งขันนะคะ การฝึกซ้อมของหนูโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นการฝึกซ้อมในโต๊ะสนุกเกอร์ค่ะ เพราะว่าการแข่งขันสนุกเกอร์หรือการพัฒนาฝีมือค่ะ เราใช้ชั่วโมงในการฝึกซ้อมเยอะมากๆค่ะสำหรับการซ้อม 8 ชั่วโมงหนักสำหรับหนูไหมหนูคิดว่าถ้าหนูจะเป็นนักกีฬาเต็มตัวการซ้อม 8 ชั่วโมง เพื่อที่จะพัฒนาฝีมือก็ถือว่าดีค่ะ โดยส่วนใหญ่หนูจะเน้นเรื่องของการ control ขาวค่ะ แบบว่าให้เราแทงง่ายมากขึ้น ยิ่งแทงยิ่งง่าย ยิ่งรู้สึกง่ายอะไรเงี้ยค่ะ ก็ส่วนใหญ่จะเป็นการฝึกซ้อมการ control ขาว ค่ะ ถ้าณตอนนี้ช็อตที่หนูมั่นใจน่าจะมีเรื่องของลูกไกลค่ะ แล้วก็โดยส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของการเข้าเบรกเพื่อที่จะปิดเกมนั้นให้ได้ค่ะ ในตอนแข่งขันนะคะ สิ่งที่หนูโฟกัสนะตอนนั้นก็จะเป็นเรื่องของสมาธิค่ะ แล้วก็ความที่อยากจะเอาชนะ เพราะว่าเราก็ฝึกซ้อมมาหนักมากๆ เราที่อยากจะเอาชนะตัวเอง อยากจะเอาชนะในการแข่งขัน อยากจะคว้าแชมป์อะค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของเงินรางวัลด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ พยายามสร้างความภาคภูมิใจให้กับครอบครัวด้วยค่ะ ก็วิธีรับมือในช่วงที่หนูดาวอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าหนูไม่สามารถที่จะแทงดีได้ตลอดเวลา มันก็พยายามเข้าใจกับตัวเองให้มากขึ้นค่ะ ว่าคนเรามันไม่สามารถที่จะ perfect ได้ตลอดเวลา บางทีการที่เรา แทงไม่ดีนะวันนี้เพื่อที่เราจะพัฒนาฝีมือตรงนี้ไปดีในวันข้างหน้าค่ะ เป้าหมายของหนูต่อไปนะคะ ก็น่าจะเป็นเรื่องของการป้องกันแชมป์โลกให้ได้มากที่สุด ยืนระยะมือหนึ่งของโลกให้ได้นานที่สุดค่ะ แล้วก็จะมีเรื่องของการแข่งขันกับผู้ชายค่ะ หนูอยากจะเอาชนะ ตัวเอง ให้ได้ในการแข่งขันกับผู้ชายค่ะ เพราะว่าการแข่งขันกับผู้ชายมันมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่หลาย ๆ คนอาจจะมองว่าผู้หญิงเนี่ยสู้ผู้ชายไม่ได้ ซึ่งหนูอยากจะทำให้เขาเห็นว่าจริง ๆ เราสามารถชนะเขาได้ แล้วก็เป็นการปลดล็อกให้ตัวเองด้วยค่ะ ค่ะ ก็ในการแข่งขัน Main Tour นะคะ หนูเคยชนะมิเชลแมนค่ะ ตอนนั้นก็คือเหมือนปลดล็อกที่ตัวเองสามารถชนะผู้ชายในการแข่งขัน World Snooker ได้ แต่ก็ยังอยากที่จะชนะผู้ชาย ต่อไปเรื่อยๆ เพื่อที่จะพัฒนาฝีมือตัวเองด้วย แล้วก็อยากจะทำให้หลาย ๆ คนเห็นว่าการแข่งขันระหว่างผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ย ผู้หญิงก็สามารถชนะได้ค่ะ แมตช์ที่หนูรู้สึกประทับใจนะคะ ก็น่าจะเป็นแมตช์ที่ได้แข่งรายการ Mixed Double คู่กับ ผู้ชายที่เป็น top 4ของผู้ชายค่ะ รายการนั้นก็คือการเอา top 4ของผู้หญิงกับ top 4ของผู้ชายมาจับฉลากเพื่อที่จะเล่นคู่กันนะคะณตอนนั้นหนูได้คู่กับนีลโรเบิร์ตสันค่ะณวันแรก หนูแข่งแพ้ทั้ง2แมตช์ก็คือแทบจะตกรอบ 100% แล้ว แต่ว่าอยู่ๆก็วันที่2อะค่ะมันอะไรหลายๆอย่างมันดีขึ้นทำให้เราสามารถชนะได้แมตช์หนึ่งแล้วก็สามารถเข้าชิงได้ ค่ะแล้วพอได้เข้าชิงเราเหมือนเรามีความมั่นใจกันมากขึ้นก็เลยทำให้คว้าแชมป์ได้ค่ะ
น้องมิ้งเนี่ยเขาก็ได้พิสูจน์ตัวเอง มาในหลายหลายหลายๆอีเวนต์หลายๆรายการผมบอกได้เลยว่า ถ้าใครอยากเป็นอย่างน้องมิ้ง ก็ต้องเอาน้องมิ้งเป็นตัวอย่างว่าเขาเนี่ยเป็นแบบอย่างในการ หนึ่งในเรื่องของความเพียร ความอดทนต่อทุกสิ่งอย่างเพราะคุณอย่าลืมว่าและตอนนี้น้องมิ้งไปค้าแข้งอยู่ในประเทศอังกฤษใช่ไหมครับก็ถือว่า ตอนนี้ ถ้าคิดบวกมันก็จะเป็นแรงผลักดันให้เขาเนี่ย ได้ เขาเรียกอะไรได้ต่อสู้กับของผู้ชายนะ professional ของแต่เนี้ยพอสู้กับผู้ชายปุ๊บเนี่ย เกมการคิดความอ่านความวิสัยทัศน์เขาก็จะกว้างขึ้น พอมากว้างขึ้นแล้วพอเล่นมันกลับมาใน moment ของผู้หญิงด้วยกันผมว่าเขาน่าจะดูง่ายขึ้นนะ
ค่ะก็ทักษะในการแทงสนุกเกอร์ให้ดีขึ้นนะคะก็ไม่ได้มีแค่การฝึกซ้อมอย่างเดียวค่ะมีเรื่องของการดูวิดีโอนักกีฬาที่แทงดีกว่าเรานะคะหรือดูวิดีโอของพวก top อะค่ะ การศึกษารูปเกมการศึกษาการ วางขาวของเขาจินตนาการของเขาค่ะก็สามารถช่วยได้ค่ะในฐานะนักกีฬาสนุกเกอร์คนหนึ่งนะคะหนูก็อยากจะเห็นวงการสนุกเกอร์นะคะ ให้มีการสนับสนุนมากขึ้นแล้วก็ให้เป็นที่รู้จักได้มากขึ้นค่ะเพราะว่าตลอดเวลาที่หนูอยู่ในวงการสนุกเกอร์มาต้องยอมรับเลยว่านักกีฬาไทยของเราคือมีฝีมือกันทุกคนค่ะเรา เก็บเกี่ยวผลงานสร้างผลงานให้กับประเทศมาโดยตลอด ซึ่งหนูคิดว่าเป็นอีกหนึ่งชนิดกีฬาที่สามารถสร้างผลงานให้กับประเทศได้ค่ะ หลังจากที่ประสบความสำเร็จทุกอย่างนะคะ หนูก็อยากจะขอบคุณนะคะ คนที่จุดประกายเริ่มต้นของหนูก็น่าจะเป็นครอบครัวก่อนเลย เพราะว่าถ้าไม่มีครอบครัวการ support การสนับสนุนที่ผ่านมาก็น่าจะไม่มีหนูในทุกวันนี้ค่ะ แล้วก็ขอบคุณทางครอบครัวพี่บิ๊กสระบุรีค่ะ ที่ให้การสนับสนุนณช่วงแรก ๆ ที่เด็กคนนี้ได้เริ่มเล่นมาค่ะ สมาคมกีฬาบิลเลียดแห่งประเทศไทยค่ะโค้ชทุกๆท่านอาจารย์ทุกๆท่านนะคะก็คือมีส่วนช่วยในการพัฒนาฝีมือหนูมาตลอดค่ะ Niche Q ค่ะ โอมาชค่ะ แล้วก็ Century Q Tip ค่ะ แล้วก็หลักๆส่วนใหญ่เลยก็น่าจะเป็น High End Snooker ค่ะ ที่ส่งหนูแข่งขัน ไม่ว่าหนูจะแพ้ชนะก็คือยังเชื่อมั่นว่าหนูจะไปต่อได้ค่ะ ค่ะก็อยากจะฝากถึงนักกีฬาหรือว่าน้องๆที่กำลังจะเริ่มเล่นกีฬาสนุกเกอร์นะคะ หนูก็อยากจะให้ทุกคนสู้ๆค่ะ ทุกคนมันจะมีช่วงที่โอเค เรากำลังจะขึ้นแล้วเราอาจจะต้องรู้สึกเหนื่อยนิดนึงอะค่ะ ตอนนั้นถ้าเราผ่านมาได้หนูคิดว่ามันจะเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็เป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันคุ้มกับสิ่งที่เราได้ทำมาค่ะ การที่เราแพ้มันเหมือนเป็นการเรียนรู้เพื่อที่จะชนะในวันข้างหน้า หนูเชื่อว่าเวลาที่เราคนเราไม่มีทางแพ้ไปตลอดหรอกค่ะ ถ้าเรายังฝึกซ้อมยังมีความตั้งใจในการอยากเอาชนะค่ะ หนูก็เชื่อว่าวันหนึ่งเขาจะทำได้ทุกคนทำได้ค่ะ
เรื่องราวของมิ้งค์สระบุรีที่สามารถประสบความสำเร็จได้ในวันนี้ล้วนมาจากความพยายามมุ่งมั่นตั้งใจทุ่มเทของเธอในการฝึกซ้อมและฝึกฝน จึงสามารถทำให้เธอสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับวงการสนุกเกอร์เมืองไทยได้